ใส่ปี่เซียะว่าปังว่าเฮงแล้ว ถ้าใส่สีที่ถูกกับวันเกิดจะปังแค่ไหนไปดูกันเลย ปี่เซียะสีน้ำเงิน เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร วันพุธ และก็วันเสาร์ ปี่เซียะสีดำ เหมาะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ วันศุกร์ และก็วันอาทิตย์ ปี่เซียะสีชมพู เหมาะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ครับ สำหรับปี่เซียะสีฟ้า เหมาะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันเสาร์ครับ สำหรับปี่เซียะสีแดง เหมาะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร วันพฤหัส และก็วันอาทิตย์ครับ ซึ่งของห้างทองเยาวราชกรุงเทพของเรานะครับ จะเป็นสายหนังใส่สบาย สายนิ่มไม่แข็ง จะมูทั้งทีก็ต้องมูให้สุด เลือกที่เหมาะกับเราที่สุด นึกถึงปี่เซียะ นึกถึงทอง นึกถึงเรา ห้างทองเยาวราชกรุงเทพ เพราะเรายกเยาวราชมาให้คุณครับ